สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อมา
มื้อนี้ก้อยข้าวปุ้นกุ้งสด
พี่น้อง มาพบกับ
ดาวอีกแล้วนะคะ ทางช่องของดาวนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อ ก้อยข้าวปุ้น กินกับหอยหอยนางรมกับผัก มีหอมเปรย์ผักชีลาว
ใบตองโอ เด้อค่ะ โอเค น้ำลายแตก
เอาละเด้อมาเด้อมาเด้ออ่ายับเข้ามาไกลๆก่อนเด้อพี่น้อง เห็นบ่สีมันบ่ค่อยเห็นแม่นบ่นี่บ่ กินแล้วเด้อกินแล้วเด้อบัดเนี่ย เมนูหลังเลิกงานเพิ่นว่า เดี๋ยวซดน้ำก่อน ขอซดน้ำก่อน อืม แซ่บแฮงพี่น้อง อืม
อืม ครับ มาเร็วมาเร็ว ไม่รู้เอางานมาเลย เลิกงาน ห้าโมงแลง อืม ใช่มั้ง เบิ่งกุ้ง อืม พี่น้องหอยนางรม ใส่กระปุ้น หอมแดง นี่เด้อ อืม แซ่บขนาด อืม ผักชีลาวหอมหอม
ฮะพี่น้อง จวดจ้าดแฮง จวดจ้าดขนาด